สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ วันนี้ดิฉันเริ่มคลิปแรกด้วยเบรกข่าว เพราะมีเรื่องเก็บมาตั้งแต่เมื่อวานเห็นแล้วอยากพูดก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น โดยเฉพาะตอนนี้มีแต่เรื่องทะเลาะกันเองปวดหัวค่ะ ค่ะข่าวแรกดิฉันหยิบเอาปกคลิปในช่องน่าจะเป็นช่องมาดามจัดให้ หรือช่องใดช่องหนึ่งของลาเต้แฉสิหรือดิฉันไม่แน่ใจลืมไปแล้ว แต่เป็นช่องที่อยู่ในโซนของมาดามลาเต้นะคะ เป็นจุดที่เห็นปกปุ๊บมันตรงใจ หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปดูไลฟ์ของ 10G 10G มีการพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเขาพูดวนไปวนมากำกวมก็จริงแต่ดิฉันเข้าใจ เขาพยายามพูดว่าตอนนี้ มันมีการเอาพฤติกรรมของสาวิตรี ไประเรงโยงกับคดีหลักนั่นก็คืออะไรคนที่ทำคือใคร ถ้าไม่ใช่ไอ้ไหลเห็นไหมคะตอนแรกไอ้ไหลด่าแต่สาวิตรีเรื่องหย่าเรื่องข่มผัวเรื่อง จึงฮุบสมบัติเรื่องนั้นเรื่องนี้เน้นแต่เรื่องที่สาวิตรีมีปัญหากับอนามัย วันสองวันมานี้เริ่มพูดถึงว่าสาวิตรีไม่ได้เกลียดผมหรอก แต่สาวิตรีกลัว สาวิตรีกลัวว่าผมจะพูดอะไรเกี่ยวกับ เรื่อง ของคดีหลัก มีการพูดกันทำนองว่า ไอ้คำสาบานน่ะมันควรจะเติมคำว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้แต่เพียงเสี้ยมให้เด็กต้องตายก็ขอให้มันมีอันเป็นไปด้วย แล้วก็นั่งหัวเราะ นั่นก็คือไอ้ไหลกำลังจะโยงว่าสาวิตรีรู้เห็นกับความตายของลูกตัวเอง ตัวเองเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้ เสี้ยมจนทำให้เกิดมีการฆ่าเด็กเกิดขึ้น ไอ้ไหลย้ำอยู่ในทุกคลิปทุกไลฟ์ของตัวเองเน้นแต่ตรงนี้ พยายามที่จะ พาทุกคนเข้าไปสู่คดีหลักเหมือนกับที่มัน อยู่ไม่อยู่มันก็อยากจะแสดงความอวดเก่งว่ากูรู้ว่าหลานกูต้องถูกล่วงละเมิดทางเพศกูรู้ว่าหลานกูตายในรถกูรู้ว่ามันเอาหลานกูไปแช่น้ำแข็งนั่นแหละค่ะ แบบเดียวกันตอนนี้ไอ้ไหลพยายามที่จะ ดึงความเพราะตอนนี้ยอดวิวมากขึ้นแล้ว อย่างที่ดิฉันบอกถ้าใครกระทืบสาวิตรีได้หนัก ยอดวิวจะสูงขึ้นเพราะอะไร คนของพอตอไหลเข้ามาดู แล้วก็ยังมีคนอดีตคนที่อยู่กับสาวิตรีแต่โอนไปอยู่ฝั่งอนามัย ก็จะเข้าไปเสริมปกติคนฝั่งสาวิตรีจะไม่ไปดูไอ้ไหลจริงไหมคะแต่ตอนนี้คนที่เคยอยู่กับสาวิตรีแต่โอนไปตามอนามัย นั่นก็คืออดีตเป็นคนของสาวิตรีจะเข้าไปดูไอ้ไหลยอดมันก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะพยายามกลับมาเต็มคาราเบลเรื่องคดีหลัก นี่เป็นจุดที่ทำให้ 10G ต้องพูดออกไปไกลๆว่าต้องแยกตรงนี้เดี๋ยวจะมีการพูดถึงเรื่องนี้จะมาสตรีมเรื่องนี้ต้องแยกกันอย่าเอาพฤติกรรมของสาวิตรีไปรวมกับคดีหลักเพราะเห็นไหมสาวิตรีเป็นคนเกรี้ยวกราดสาวิตรีเป็นคนร้ายกาจสาวิตรีไม่ได้น่าสงสารอย่างที่ทุกคนเห็นเพราะฉะนั้นสาวิตรีฆ่าลูกตัวเองเพราะฉะนั้นสาวิตรีรู้เห็น เสี้ยมให้ลูกตัวเองตาย แต่ไอ้ไหลมันลืมไปอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมคะ การพยายามจะบอกว่าเพราะปากสาวิตรีเป็นคนแบบนี้สาวิตรีขี้อิจฉา สาวิตรีเสี้ยมจนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น นั่นเป็นการขีดเส้นใต้ว่าไอ้พวยเป็นคนฆ่าเด็กอย่างแน่นอน เป็นการขีดเส้นใต้ว่าไอ้พวยเป็นคนฆ่าเด็กอย่างแน่นอน ถ้าไปสังเกตพฤติกรรมของไอ้ขาหมู เวลามันตัดคลิปของไอ้ไหลช่วงนี้ไปว่าสาวิตรีเป็นคนฆ่าลูก มันก็พยายามพูดแทรกว่าแต่ลุงช่างก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ลุงช่างก็ไม่รู้เรื่องนะ ยิ่งมันพยายามพูดความสัมพันธ์ระหว่างสาวิตรีกับครอบครัวไอ้พวย ว่าสาวิตรีเนี่ยเป็นคนขี้อิจฉา พี่น้องคนอื่นเขาดีกับสาวิตรีหมดสาวิตรีเลยคบใครไม่ได้ต้องคบคนที่ต่ำกว่าคนที่ต่ำกว่าคือใครคือครอบครัวไอ้พวย หลังจากนั้นสาวิตรีก็ปั่นให้ไอ้พวยเกลียดคนนู้นให้ไอ้พวยเกลียดคนนี้ แล้วก็จะโยงมาถึงเรื่อง ความตก ที่ทะเลาะกันเลี้ยงดวง แล้วก็จะบอกว่าตัวเองเป็นต้นตอ ของความเกลียดชังเพราะ ไอ้พวยเกลียดไอ้ไหลอิจฉาที่ไอ้ไหลประสบความสำเร็จมากกว่า แล้วก็คิดจะทำลายครอบครัวนี้ด้วยการควักกล่องดวงใจ เด็กที่ทุกคนรักเด็กที่ทุกคนหลงไหล มันก็เลยเอาไปฆ่านี่คือมโนของไอ้ไหลซึ่งมันไม่รู้เลยว่าไอ้การมโนของมันน่ะจะทำทีมแตกมันอยู่ข้างอนามัยช่วยอนามัยเป็นเรื่องดีแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนต้องมาเบรกเพราะไอ้ไหลมันเริ่มทำตัวเกินกว่าเหตุ อีกครั้งหนึ่ง ทำพัง ทุกคนต้องพยายามมาเบรกกันว่าเฮ้ยอย่าไปฟังไอ้ไหลมันนะเฮ้ยอย่าไปฟังไอ้ไหลมันมากนะไม่ใช่ว่ามันอยู่ข้างอนามัยและสิ่งที่มันพูดทุกอย่างจะเป็นเรื่องถูก เดี๋ยวไอ้ไหลมันจะโดนกำลาบอีกรอบหนึ่งค่ะ ในขณะที่ช่องจันสีชมไอ้ไหลเป็นแมวเก้าชีวิต แต่ช่อง 10G มีวิจารณญาณสูงกว่า เขาพยายามจะชี้บอกว่าอย่าเอาไปรวมกัน ไม่งั้นมันจะเสียทั้งหมด อันนี้ต้องนิยมชมชอบวิจารณญาณของ 10G ด้วย นี่เป็นเรื่องที่ดิฉันอยากพูดมากที่สุดถึงได้ทำเบรกข่าวเป็นคลิปแรก เมื่อคืนนี้ อย่างที่ดิฉันบอกเสมอเวลาว่างๆนั่งดูนั่นดูนี่ไม่มีอะไรทำแล้วก็ดูคลิปไป ก็มักจะเข้าไปดูคลิปของไทยบ้านแล้วก็แม่ดา จะดูให้ตลอดไม่ข้ามโฆษณา จะทำอย่างนี้มาโดยตลอดเพราะถือว่า ก็ช่วยเขาเขาก็อยากทำมาหากิน เราก็แค่ให้เวลากับเขา เขาก็จะได้อะไรบ้าง เพราะ โดยเฉพาะแม่ดาตอนนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงคลิปก็ช้ากว่าคนอื่นเขา ทีนี้ในคลิปเนี้ย ดึกแล้วล่ะ ดึกของเมืองไทยแล้วล่ะ แม่ดาก็ทำส้มตำกินกับหลาน ก็จะเห็นชัดว่า หลานของแม่ดาเนี่ย มีอาการเหมือนกับ ไม่ค่อยอยากร่วมมือในการถ่ายคลิปเท่าไหร่ ก็มีการสับมะละกอเสร็จแล้วก็โยนปึงปัง มีอาการปึงปังว่างั้นเถอะค่ะ แต่ดีว่าแม่ดาแกปิดเสียงพูดแล้วก็เอาเพลงใส่ เร่งจังหวะอะไรอย่างนี้ขึ้น ตัดส้มตำเสร็จก็นั่งกินส้มตำกัน ก็จะเห็นว่าเด็กกินส้มตำไปแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ด้วย ปรากฏว่าก็มีคอมเมนต์ ดุด่าว่ากล่าวเยอะว่าแม่ดาไม่รู้จักสอนหลาน ทำไมหลานของแม่ดาไม่ไปช่วยทำงานเหมือนน้องหมิวบ้าง ทำไมติดเกมขนาดนั้น ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้มารยาทไม่ค่อยดีสอนหลานบ้างสิ นี่คือสิ่งที่ดิฉันสะท้อนใจ ลูกของจำเลยสองผัวเมียติดเกมแบบนี้แหละ แต่ทุกคนชื่นชม กรี๊ดกราดกัน โดยเฉพาะไอ้คนโตโผล่ออกมาเมื่อไหร่ ทุกคนจะกรี๊ดกราดชื่นชม อุ้ยหล่อมาก ดีมาก เก่งมาก แล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยในนาเหมือนกัน เป็นเด็กสองคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย แม้กระทั่งของที่ตัวเองกินก็ไม่เคยเก็บร้าง จะทำครัวก็มีขี้ข้าลองมือลองตีน ขนาดแม่มัน จะทำครัวจะอวดเป็นแม่ค้าก็ยังมีคนเปิดแก๊สปิดแก๊สให้ เพราะว่าเปิดแก๊สไม่เป็น ทำไม่เป็น ไม่เคยทำ แต่วันนี้ทุกคนมาจิกเด็กคนอื่น ว่าทำไมหลานแม่ดา ถึงไม่ไปช่วยงานเหมือนกับลูกสาวของน้องปุ๊น้องหมิว เราเห็นที่ฉันเคยชี้ให้ดูว่าเด็กในนาเนี่ยทุกคนต้องทำงานกันหมด ต้องมาใช้แรงงานรดน้ำต้นไม้เก็บขยะทำนู่นทำนี่ต้องมาทำกันหมด ทุกคนเป็นขี้ข้า มีอยู่สองคนที่ไม่ทำเชี่ยอะไรเลย วันนี้หลานแม่ดาก็โดน อย่างที่ดิฉันสะท้อนใจตั้งแต่ต้นว่าในคดีเนี้ย มีเด็กเสียชีวิตเพียงคนเดียวน้องชมพู่ แต่มีเด็กตายทั้งเป็นหลายคน รวมทั้งลูกคนโต ของไอ้ฆาตกรด้วย หลานแม่ดาเนี่ย วันนี้ดูหงุดหงิดจริง ดูไม่ค่อยพอใจและหลายๆครั้งเราจะดูว่าเขาจะหน้าบูดต้องถามว่าเด็กอยากให้คนเอามาขายในคลิปไหมคะ เขาอยากมีชีวิตแบบเด็กๆทั่วไปไหมทำไมเขาต้องมาเป็นขี้ข้าพวกคุณคิดกันบ้างไหม ไอ้คนที่ไปตำหนิอะไรแม่ดาทั้งหลายเคยคิดกันไหม น้องคนนี้ ยังมีครอบครัวอยู่ที่กกอกแม่เขาไปไหนพ่อเขาไปไหน แม่ดามาอยู่นี่ผัวกับลูกชายยังอยู่ที่กกอก ทำไมดูแลหลานไม่ได้ คิดกันบ้างไหมคะว่าเด็กทำไมถึงอยู่กับตาอยู่กับ น้าชายหรืออะไรยังไงไม่ได้ทำไม แม่ดาต้องเอามาอยู่ด้วยใกล้ๆเพราะอะไรมันมีปัญหาอะไรรู้ไหมว่าเขามีปัญหาอะไรลึกๆรู้ไหมว่าเขาอยากที่จะให้ทุกคน ให้ แต่แม่ดาบางทีก็ต้องจำเป็นเพราะว่าคิดว่าถ้าเอาหลานมาทำคอนเทนต์อาจจะได้ยอดวิวมากขึ้น ทุกคนก็หวังกันตรงยอดวิวแต่เด็กอ่ะ เขาอยากมีชีวิตอยู่ บนกล้องหน้ากล้องตลอดเวลาอย่างนั้นเหรอคะอยู่หน้าจอเขาอยากเหรอ เขาอาจจะอยากจะอยู่สบายๆมีชีวิตแบบเด็กๆธรรมดาคนหนึ่งไม่ใช่เด็กที่อยู่ในคดี ฆาตกรรมอันนี้ เขาอาจจะอยากแค่นั้น เลิกเรียนแล้ว เหมือนไอ้พวยมาสอนน้องตองว่าเลิกเรียนแล้วต้องให้ไปเอาข้าวมานั่งเลือกเอา เกล็ดเอาหินเอาอะไรอย่างนี้ออก ทำไมมันไม่สอนลูกมัน แต่ไปสอนลูกคนอื่น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิฉันอยากพูดมาก คุณเห็นเด็กๆคนอื่นเป็นเด็กบ้างหรือเปล่า เห็นแต่ลูกฆาตกรสองตัวเป็นพระเจ้าเป็นเจ้าชาย แต่เด็กคนอื่นคือขี้ข้าคือข้าทาสต้องทำงานตลอดเวลา ต้องทำตัวน่ารักต้องทำตัวดีตลอดเวลา ไปฟังไหม ว่าไอ้ลูกฆาตกรไอ้คนเล็กเนี่ย เวลามันพูดมันจากับคนน่ะมันรู้จักเห็นหัวผู้ใหญ่บ้างหรือเปล่า แต่ทุกคนชื่นชม แต่ด่าเด็กคนอื่นเด็กคนอื่นต้องทำงานสิเลิกเรียนมาแล้วต้องทำงานตลอดสิ จะเอาเวลาไปนั่งเล่นติดเกมไม่ได้นะ เธอเป็นแค่ลูกยูทูบเบอร์เธอไม่ใช่ลูกฆาตกร อย่างนั้นหรือ เฮ้อเดี๋ยวนี้ไอ้พวยก็หมดมุกแล้วนะคะ คอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะตั้งกล้องแล้วก็ทำกรรมกรไป <laughs> เริ่มหมดมุก เริ่มไม่มีอะไรจะถ่ายกันแล้วค่ะ ก็จะทำเหมือนแม่ๆทุกคนทำเหมือนดิฉันนึกถึงภาพย่าอาชิหรือนางท้ายบ้านที่ตั้งกล้องแล้วก็ไปนั่งล้างจาน <laughs> ไอ้พวยที่ก็เหมือนกันตั้งกล้องแล้วก็ไปทำกรรมกรแบกหามไปแล้วก็มาเอาคลิปคนเดียวด้วยนะไม่ให้ใครมาเอาด้วยนะทำคนเดียว <laughs> แอบทำคอนเทนต์คนเดียวแต่ดิฉันติงนิดนึงเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวพวกมันต้องหันค่ะ คุณบอกว่า ไอ้โรงอันเนี้ย จะเอามาหันหน้า เพื่อที่จะเป็นเปิดเป็นที่นั่งกินกาแฟหันสู่ถนนคนขับรถผ่านไปผ่านมาจะได้เห็นแต่นี่มันเป็นการหันข้างนะคะหมูเฮงมันไม่ได้แล้วถ้าจะหันหน้าเนี่ยไอ้ตัวหมาแหงนมันต้องแหงนออกหน้าถนนค่ะ หันสมัยไปยกกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แนะนำให้คนค้าคนขายฮวงจุ้ยมันต้องดีอันนี้คุณหันข้างนะไม่ใช่หันหน้า ค่ะหลังจากที่คุณนายได้เล่นขายเตี๋ยวสมใจนึกแล้วนะคะวันนี้คุณนายก็ได้เล่นขายตามสั่งสมใจนึกทำผัดกะเพราโอ้เห็นท่าตักก็รู้เลยว่าไม่คุ้นเคยในการทำกับข้าวไม่คุ้นเคยในการขายแต่ทำเพียงเพราะว่า ตอนสมัยเด็กๆไม่ได้เล่นขายข้าวแกง ไม่มี ของเล่นเล่นขายข้าวแกงโตขึ้นมา40กว่าแล้วเลยอยากเล่นขายข้าวแกงแต่ที่ตลกมากก็คือคุณนายคุณนายผัดเสร็จปุ๊บเรียกคนมาปิดแก๊ส มาปิดแก๊สให้หน่อยฉันปิดไม่เป็นโอ้โหอีแม่ค้า อีแม่ค้านี่ถ้ามึงเปิดร้านขายข้าวแกงจริงๆแล้วทุกครั้งจะเปิดปิดแก๊สจะต้องมีขี้ข้าเรียกมาเปิดปิดแก๊สให้ในกูนี่ฮาตรึมเลยนะ เขาไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาทำแล้วแสดงออกสื่อมันบ่งบอกสันดานของเขาขนาดไหน แล้วจะเอาไปอวดไปสู้กับน้ำตาลเปรี้ยวไปสอนน้ำตาลเปรี้ยวทำข้าวเหนียวมูนตัวเองเปิดปิดแก๊สยังไม่เป็นเลยอีหอยหลอด หลายครั้งนะคะที่ฉันสงสัยว่าใครเป็นคนคิดแคปชั่นให้ไอ้ไหลจะตายเพราะความอิจฉา แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยในช่วง8 นาทีที่มันขับรถ จากนาไปบ้านจากบ้านไปนาอะไรนี่นะคะ มันก็จะทำคลิปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ต้องเร่งเพิ่มยอดเพราะว่ายอดวิวดีต้องเร่งเพิ่มเงินซะหน่อย ไอ้ไหลจะคิดแคปชั่นออกมาเนี่ยเข้าเนื้อ ใครมันหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่าที่จะตายเพราะความอิจฉา ยิ่งตอนนี้รู้จากปากอนามัยว่ามีสมบัติอะไรบ้าง มีเงินเท่าไหร่มีอะไรยังไงไอ้ไหลนี่ตาลุกโพลงอยากแบ่งสมบัติเขาเสียเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอคิดถึงว่าพอคดีจบเขาจะได้เงินล้านอีกโอ้โห ไปไม่เป็นเลยไอ้ไหล ไปไม่เป็นเลยต้องพยายามเกาะด่าหากินตอนนี้ ยังสามารถที่จะ ทำมาหากินกับคอนเทนต์ ด่าพี่สาวได้อยู่ วันวันหนึ่งก็พร่ำแต่เรื่องสาวิตรีอิจฉาริษยา เราไม่เห็นความอิจฉาของสาวิตรีเลยแต่เราเห็นความอิจฉาของไอ้ไหลชัดเจน ตัวเองเป็นลูกชายคนเดียว มีผู้หญิงมีครอบครัวมาไม่รู้กี่รอบล้มเหลวหมด ผู้หญิงแต่ละคนนอกใจหมด จับได้ถึงขนาดที่ต้องเอาตะกร้าผ้าทุบหัวผู้หญิง ทำงานมาแล้วกี่งานกี่งานก็ล้มเหลวหมด ไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้มาทำการเกษตร วัวควายตายห่าเกือบหมด ปลูกหญ้าก็ไม่ขึ้น ขายของก็ไม่ได้ดี เป็นยูทูบเบอร์ก็เดี๋ยวก็ดิ่งเหวขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ว่าจะด่าใคร ชีวิตไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยแต่ปรากฏว่ามีพี่สาวที่เก่งกว่า เยี่ยมกว่าไม่ว่าจะในเรื่องอะไร ในความเด็ดขาดในความกล้าแกร่ง ไอ้ไหลรับไม่ได้ ฉันเป็นลูกชายคนเดียว ตระกูลจะมากุดที่ฉันเนี่ย ตระกูลหลาโพสายนี้หยุดแค่ไอ้ไหลนี่แหละค่ะ จะไม่มีต่ออีกแล้ว นึกเสียว่านี่มันเป็นการแสดงนะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมาดิฉันก็จะไปดูว่าใครมีอะไรใครลงคลิปอะไรยังไงบ้างมีข่าวคราวอะไรบ้างก็เห็นสาวิตรีขึ้นไลฟ์พูดถึงอาจารย์ ทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์พูดถึงจันศรีทำให้อาจารย์สองท่าน ต้อง เหมือนกับเสียศักดิ์ศรีพ่อแม่รังแกฉันแต่เป็นจันศรีรังแกอาจารย์ แล้วก็เดชาเนนก็ขึ้นไลฟ์พูดถึงเรื่องราวดิฉันยังไม่ได้ฟังตลอด แล้วก็จันศรีก็ขึ้นไลฟ์ซึ่งเป็นการขึ้นไลฟ์ผิดเวลาปกติแต่ก่อนจันศรีจะขึ้นไลฟ์อยู่แค่ วันละครั้งสองครั้งมีตอนกลางคืนมีตอนช่วง บ่ายๆของฝรั่งเศส แต่เดี๋ยวนี้จันสีก็ขึ้นคือขึ้นชนขึ้นชนขึ้นชน เราเห็นอาการชัดเจนโดยเฉพาะ อาการที่มาทำท่าคุยแล้วก็พูดถึงสาวิตรีทำนองว่า ต้องทำคอนเทนต์นะตอนนี้จันสีกำลังดังต้องยังไงก็ต้องแตะจันสีต้องด่าจันสีหน่อย คือ มันยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกว่า มันเป็นการแสดงใช่ไหมเนี่ย ไอ้ความ เข้มข้นการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือ มันหมดไปมันถามต้องบอกว่ามันต่างอะไรกับไอ้ไหลตรงไหนที่ฮัลโหลฮัลโหลอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นการแสดงที่ที่ฉันมองว่ามันยิ่งทำให้ ด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า ความพยาบาทที่พยายามจะตอบโต้ทนายสมเกียรติพยายามจะตอบโต้สาวิตรีโดยที่คิดว่าฉันเป็นสายวิเคราะห์นะฉันเก่งฉันฉลาดกว่าเธอฉันวิเคราะห์เธอได้แต่เธอห้ามตอบโต้สิ มันจะยิ่งทำให้จันสีจมลงไปกับ ความโกรธเกลียดความชิงชัง เมื่อไหร่วางใจก็เบาค่ะ